สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และบริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Vaseline Hair Tonic, the clean hair tonic. Hair looks so clean, smells so clean with Vaseline Hair Tonic. The new Polaroid 10-second automatic camera. Only three buttons to push. One, two, three, and in just 10 seconds, a finished picture. Hospital-tested Nair. America's speed hair remover. Available in lotion or cream. Johnson's Baby Powder and other fine baby products. Studebaker Corporation and your Studebaker.
คราวนี้ไปดูรถอะไรเอ่ย รถวิ่งช้า ยังไง ไปดู
ตำรวจสองคนนี้ครับ แกมาตรวจตราตามปกติ คิดว่าคงไม่มีอะไร แต่แกมาเจอผู้ต้องหาที่กำลังตามจับอยู่พอดี พอเห็นตำรวจก็วิ่งหนี คุณตำรวจก็เลยตามครับ คนร้ายกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ มาหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเรื่องเลยสิครับ จ่าอ๊อดแกเป็นนักซิ่งมอเตอร์ไซค์ อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบแต่งมอเตอร์ไซค์คันงามของแก แกก็เลยคว้ามอเตอร์ไซค์คันเก่งซิ่งตามทันที
สารวัตรครับ สารวัตร ทำความร่วมมือนิดนึง ทันแล้ว ทันแล้ว
อีกนิดครับจ่าอ๊อด อีกนิดนึง บิดเข้าไปครับ อีกนิดนึง จะตามทันแล้วครับ ตามทันแล้วครับ อ้าว ไหนเป็นแบบนี้ล่ะครับ ผู้ต้องหาบิดหนีอีกครับ
ทันแล้วครับ
ตามครับ ตามครับ จะทันแล้วครับจ่าอ๊อด
ทันแล้วครับ เฮ้ย ทันแล้วเว้ย
ทันแล้วเว้ย บิดหนีอีกแล้ว มามันจริงๆ ครับ ยังไงจ่าอ๊อดแกก็ตามต่อ แต่พอตามทันมันก็เป็นเหมือนเดิม
เฮ้ย ไปแล้ว อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วครับ ดูท่าทาง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้วให้ใช้โลสโมก
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรวะ
ดูสิครับ พอเร่งหนักๆ เข้า มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้
เฮ้ย ไปแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย
สนิทครับ
เอา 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 เอาเข้าไป
พังซะแล้ว ก็เล่นซื้อมอเตอร์ไซค์เก่ามาแต่งแต่ข้างนอก เครื่องดันไม่แต่ง เอาแต่เท่อย่างเดียวจ่าอ๊อด
โอ้ สารวัตรครับ รถผมเนี่ยแต่งเอาไว้โชว์ครับ ไม่ได้แต่งเอาไว้แข่งครับสารวัตร แต่งเอาไว้โชว์ครับ ว่าจะไปแต่งสีแต่งสวยอยู่ ทำไมไม่แต่งให้มันเร็ว โอ้ แต่งเร็วก็ผิดกฎหมายอีกครับสารวัตร แค่เนี้ยสาวๆก็มองกันตรึมแล้วครับ
โอ้โห เอาไว้ขับโชว์สาวครับพี่สารวัตร ไม่ได้ไว้ขับซิ่ง โห จ่าอ๊อด สุดท้ายก็เลยต้องจูงมอเตอร์ไซค์คันเก่งที่เจ๊งไปแล้ว กลับมาโรงพักครับ
ต้องจูงกลับสถานีแล้วครับ ไปเลยครับ โอ้โห
เป็นเพราะมอเตอร์ไซค์จ่าอ๊อดแท้ๆ ส่วนทางฝ่ายคนร้ายที่หนีไปได้แกย่ามใจขนาดหนัก ว่าตำรวจน่ะยังไงก็จับแกไม่ได้แน่ เพราะแกซิ่งเร็วกว่าตั้งเยอะ ก็เลยแวะซื้อบุหรี่ที่หน้า สน. มาซะเลย แหม หยามสุดๆ
โอ้ครับ มันอยู่นู่นครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปจับมันเลยครับ ครับ เฮ้ย อยู่เฉยๆ แหม ตามตั้งนานมึง โอ้ พี่ แน่จริงนี่หว่า แน่จริงอ่ะ พี่แข่งกับผมใหม่มา พี่ตามผมไม่ทันอยู่แล้ว โอ้ มึงไม่ต้องมาท้ากู กูจับมึงงวดนี้นะ กูได้ 2,000 แน่ๆเลย เดี๋ยวกูจะไปแต่งรถ มึงติดคุก มึงออกมา มาแข่งกับกูเลย มาแข่งกับกูเลย
โอ้โห จ่าอ๊อดแกอาฆาตครับ ยังไงรายการคดีเด็ดจะคอยติดตามผลการแข่งขันของจ่าอ๊อดมารายงานให้ทราบนะครับ แต่คงอีกนานละนะ
ผลการแข่งขันแบบนี้ของรถแต่งจ่าอ๊อดยังไม่หมดเพียงแค่นี้ อยากรู้ไหมจะทำอย่างไร ติดตามในคดีเด็ดตอนต่อไปแล้วกัน
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ ปณ. 2 ปณฝ. บึงทองหลาง กรุงเทพ 10242